ประมงจังหวัดชัยนาทจัดอบรมเกษตรกรเพื่อพัฒนาเข้าสู่กระบวนการผลิตและการรับรองมาตรฐานด้านการประมง นายรังสรรค์ตันเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทเปิดการฝึกอบรมหลักสูตรการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเพื่อเข้าสู่กระบวนการรับรองมาตรฐานที่ห้องประชุมศูนย์วิจัยข้าวชัยนาทตำบลเขาท่าพระอำเภอเมืองชัยนาทจังหวัดชัยนาทเป็นการส่งเสริมและพัฒนาฟาร์มให้ได้มาตรฐานแก่เกษตรกรตามโครงการพัฒนาศักยภาพการผลิตการเพิ่มมูลค่าและการตลาดสินค้าประมงแบบครบวงจรประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่กลุ่มเกษตรกร การฝึกอบรมดังกล่าวเป็นการพัฒนาศักยภาพการผลิตเพิ่มมูลค่าการตลาดสินค้าประมงแบบครบวงจรเพื่อพัฒนาเกษตรกรไปสู่กระบวนการผลิตสินค้าเกษตรตามมาตรฐานด้านประมงโดยมีผู้เข้ารับการอบรมเป็นเกษตรกรในจังหวัดชัยนาท หก อำเภอคืออำเภอเมือง มโนรม วัดสิงห์ หนองมะโมง หันคา และสังขบุรี จำนวน หนึ่งร้อย คน โดยมีวิทยากรจากบริษัท ศูนย์ปฏิบัติการและวิจัยทางการแพทย์ และการเกษตรแห่งเอเชียจำกัดมหาชน มาถ่ายทอดความรู้ ซึ่งผู้เข้ารับการอบรมสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพต่อไปได้ครับ ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทได้ย้ำเรื่องมาตรฐานสินค้าเกษตร จี เอ พี หรือแนวทางในการทำการเกษตรเพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดีมีคุณภาพและปลอดภัยตามมาตรฐานที่กำหนดทั้งต่อผู้ผลิตและผู้บริโภคโดยกระบวนการผลิตจะต้องปลอดภัยปราศจากการปนเปื้อนของสารเคมีไม่ทำให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมครับ